รีดค่ะทุกคน วันนี้เราได้ Shopee Live แล้วนะคะทุกคนกรีดมากวันนี้พบกับช่องหญิงน้อย Channel นะคะ เราได้ Shopee Live แล้วดีใจมากนะคะนี่นะคะทุกคน Shopee Live ของเราเลิศมากนะคะกว่าจะได้ลำบากยากเข็ญมากเลยนะคะทุกคน กว่าจะได้มานะคะ แล้วเราก็กด อ่าแล้วกันนะ นี่ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาสมัครโปรแกรมนายหน้าก่อนเนาะกว่าจะแล้วเราก็โพสต์ขายต่างๆนะคะ แบบนี้ยังไม่ได้นี่เพิ่งเริ่มนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหญิงน้อย Channel ด้วยนะคะ กดสะพานลำบากยากเย็นมากเลยนะ นี่นะคะ แล้วตอนเย็นเราเจอกันนะที่ไลฟ์สด Shopee นะทุกคน นี่หน้าตาของ Shopee Live นะคะกว่าจะได้มายากเย็นมาก ยังไม่เคยไลฟ์เลยนะคะอันนี้เพิ่งได้สดๆหมาดๆเลยนะจ๊ะ นี่เลิศมาก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องหญิงน้อย Channel แล้วก็ไปชมใน ไลฟ์ของ Shopee ด้วยนะคะ ชื่อช่องหญิง ชื่อช่องหญิงน้อยช็อปราช็อปถูกใจราคาดีเวอร์นะคะอย่าลืมไปกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย